ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เราพามาชมบรรยากาศครับมุมสูงครับพี่น้อง คนละมุมกับลูกพีเลยครับพี่น้องลูกพีดีจะส่งงานบอลหน่อยอยู่เทิงเวทีครับส่วนบอลอยู่เทิงลำโพงครับพี่น้อง นะครับพามาชมบรรยากาศครับตอนนี้กำลังจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วครับพี่น้อง นะครับกำลังเดินทางเข้ามาในงานครับพี่น้อง เดินมาเขาเข้ามาใน บริเวณด้านหน้าเวทีครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าครับพี่น้องส่วนเวทีเข้าตอนนี้ก็กำลัง พร้อมแล้วครับพี่น้องรอ check sound ครับรออาจารย์นักดนตรีครับพี่น้อง พร้อมทุกระบบแล้วครับ นะครับ บรรยากาศด้านหน้าครับด้านหน้ากำลังขายบัตรจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วเข้ามาครับพี่น้อง งานนี้ถือว่า ใหญ่ครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายจนสุดเลยครับพี่น้องย่างไปสุดเลยตรงคุณกับเป็นเครื่องเล่นของเล่นเป็นสไลเดอร์ครับพี่น้อง ของขายสินค้าด้านหลังเพียบเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังต่อบัตรเอ้ยต่อคิวซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาครับพี่น้องหลายแห่งครับนี่ ที่พี่น้องเห็นครับพี่น้อง จะเดินเข้ามาด้านในครับ กำลังรอครับเดินทางเข้ามาครับตอนนี้ครับ ให้ชม บรรยากาศร้านค้าร้านขายครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายครับพี่น้อง ตรงฝั่งหลังเข้าฝั่งหลังเวทีเป็นของเล่นครับพี่น้องแต่ก็เฮาบ่สามารถถ่ายให้ชมได้ครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นครับพี่น้องเฮาก็ถ่ายได้ชมนิดๆหน่อยๆครับเป็นของเล่น นะครับ เข้ามาด้านหน้างานเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องจะเจอเลยครับพี่น้องของเล่นเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง นะครับ มาชมด้านหน้ากันต่อครับกำลังต่อ แถวเลยครับพี่น้อง งานใหญ่ครับพี่น้อง งานนี้เป็น งาน ส่งเฮากลับภาคอีสานครับพี่น้อง มื้ออื่นเดินทางหนึ่งวันครับมื้อนี้ก็มาแสดงอยู่ที่สามแยกพระประแดงครับพี่น้อง เป็นมื้อสุดท้ายของงานอยู่นี่นำครับพี่น้อง ไปอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องมาชมด้านหน้าเวที มาชม ความยิ่งใหญ่อลังการของงาน แล้วก็ ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็มาสมความยิ่งใหญ่ของเพิ่นอีหลีครับพี่น้องมาชมได้เลยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมยังบ่ทันได้สอบถามครับว่า เลิกจักโมงบัตรราคาเท่าใดครับพี่น้องแต่ว่าส่วนมากก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยครับพี่น้อง กำลังเตรียมพร้อมครับเตรียมความพร้อมด้านหน้าประตูครับพี่น้องกำลังจะปล่อยทีมงาน กำลังจะปล่อย เอฟ ซี แฟนคลับครับที่มาชมเขามาครับพี่น้อง งานใหญ่ครับเด้อครับพี่น้องอยู่ตรงของเล่นนั่นครับเป็น ชุด พวกปาโป่งยิงเป้าหลายอย่างครับพี่น้อง มาอยู่นี่เล่นเที่ยวกินคุ้มแน่นอนครับพี่น้อง กำลังจะปล่อยเขามาครับพี่น้องกำลังเตรียมความพร้อมแล้วครับ ให้ชมบรรยากาศ คักๆเลยครับพี่น้องนะครับ
เราอยากให้โอกาสของเรา ยี่สิบยี่สิบ
เป็นบรรยากาศสดๆด้านมุมสูงของเราครับพี่น้องกำลังปล่อยเขามาแล้วครับพี่น้อง ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ปล่อยเขามาแล้วครับเริ่มปล่อยเขามาเริ่มทยอยเขามาครับพี่น้อง นะครับ เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องค่อยทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ
ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ แบงค์พันแรกแบงค์พันหน่อยค่ะด้านหลังแรกแบงค์พันหน่อยลูก มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะอยากให้ได้อยากให้โดนอย่าลังเลใจสองมือกระเป๋าสองเท้าข้ามมา มาทำบุญด้วยกันมาทำบุญในวันนี้นะคะได้บุญแน่ๆค่ะอันดับแรกก็คือได้บุญ ท่านจะเห็นว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมที่กาชาดทำไม่ว่าจะรับบริจาคโลหิตหรือช่วยสาธารณชนในกิจการต่างๆทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวันไฟไหม้น้ำท่วมผู้ป่วยติดเตียง อุปกรณ์กาชาดช่วยค่ะเมื่อเรารู้จักพื้นที่ลุกปุ๊บเราไปปั๊บค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะแต่วันนี้เรามาเจอกันในบทบาทมาบอกให้แก่ท่าน สบายให้แก่ท่าน
เริ่มหลั่งไหลเริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ